สแน็คแจ๊คอร่อยดีไม่มีเปลี่ยน
แต่ผมได้ข่าวว่าเขาจะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์
ผมว่ามันยังไม่ขายของ
ไหนแล้วความ healthy
Snack Jack healthy เวอร์
แต่มันต้องมีความน่าเชื่อถือ
ขอตัวกลับก่อนนะครับ พอดีมีนัดกับดรมาร์ติน เรื่อง Snack Jack ที่มียอดขายอันดับหนึ่ง และมีโปรตีน สารอาหารเป็นที่ยอมรับจากสถาบันวิจัยไม่ทั่วโลก
ตลก ตลก คนไทยชอบอะไรตลก
หากรอบ
อะไรอ่ะ
เอา ซอยเฟกมา ท่านแน่ขาดสโลแกนใช่ไหมฮะ สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ไปกันใหญ่แล้ว งานเอาอย่างนี้ละกัน
แต่ผมจะทำทั้งหมดไปทำไม ก็ในเมื่อ
สแน็คแจ๊คอร่อยดีไม่มีเปลี่ยน ใหม่ๆรส chili sauce
จ้าเอาที่สบายใจเลยจ้ะไม่เปลี่ยนพรีเซนเตอร์ก็พอนะ
สแน็คแจ๊คขนมดีของคนดี